สวัสดีค่ะ <coughs> ช่องสวนทุเรียนกีวี่นะคะ วันนี้เราก็จะมา อัปเดตการเจริญเติบโตนะคะของทุเรียนนะคะ ต้นทุเรียน1ปี2ปีนะคะ อันนี้ค่ะ อันเนี้ยเป็นใบใหม่เขา นี่ใบเก่า นี่ใบใหม่ ขนาดใบก็ ต่างกันเลยนะคะ นี่ใบเก่า นี่ใบใหม่ ใบใหม่ ใบเก่า ใบใหม่ นี่ ใบใหม่ อันนี้ใบเก่า อันนี้ใบใหม่ จะได้ประมาณนี้ ได้ใบประมาณนี้ ยอดก็ ยังแทงยอดอยู่ดีนะคะ อันนี้ก็เป็น ต้นที่บอกว่าเรา ลองดูแล้วก็ฟื้นเขา ฟื้นจนสวยนะคะต้นนี้ ถ้าใคร ติดตามนะคะ ก็จะทราบว่าต้นนี้เป็นต้นที่ เคยบอกไปว่า ขุดมาตัดรากขดนะคะ ตัดแล้วตัดอีก ขุดแล้วขุดอีกนะคะนี่ นี่ใบใหม่ อันนี้ใบเก่า ก็ได้ใบประมาณนี้ เราก็ดูแลเรื่องใบนะคะ ให้ ปลอดจากโรค ปลอดจาก แมลงนะคะ ก็ต้อง ฉีดยาแมลงนะคะ กันแมลง ที่บ้านนี้นะคะ ก็จะ ฉีดทุกอาทิตย์นะคะ ไม่ได้รอ15วัน1เดือนฉีดครั้งนะคะ เหมือน สวนอื่นนะคะ เพราะที่นี่ สถานที่มันค่อนข้างรกนะคะมันก็มีแมลงเยอะนะคะ ก็เลย ฉีดบ่อยหน่อย แต่ว่าเราจะ ใส่พวก ยานะคะ ในปริมาณที่น้อยกว่าข้างขวดกำหนดนะคะ เพราะว่า เราฉีดอาทิตย์ละครั้งนะคะ เราก็จะใช้ในปริมาณที่มัน อ่อนนะ ถ้า ไล่แมลงไม่ตายก็คือไล่เขา ถ้าเขาไม่ตายก็คือไล่เขาไปจากตรงนี้ เนี่ยเจ้าของสวนเนี่ยเจ้าของสวนกีวี่นะคะ มาดูต้นต่อไปค่ะ ต้นนี้ก็เป็นต้นที่บอกว่า ใหญ่ที่สุด โตที่สุด ในนี้นะคะ ตอนนี้ก็กำลังปลิยอดใหม่นะคะ กำลังแทงยอดใหม่มานะคะ ตอนนี้ ประมาณเกือบ5 โมงเย็นนะคะ พระอาทิตย์ก็จะ ตก อาจจะทำให้แสบตานิดนึงนะคะ อันนี้เราก็จะใส่ วันนี้นะคะ เราเพิ่งจะใส่ขี้ไก่แกบนะคะ อันนี้ก็เป็นขี้ไก่แกบนะคะ ที่เราหมักแล้ว6 เดือนนะคะ หมักไว้แล้ว6 เดือน นี่นะคะ เราก็จะใส่แต่ด้านนอกนะคะ ด้านรอบนอกนี้เลย รอบนอกนี้ ใส่ด้านนอก ตรงนี้เราจะไม่ใส่นะคะ เราจะใส่ รอบนอกทุเรียนเลยนะคะ แถวรอบโคกเขาเรียกว่างั้น เนี่ยค่ะ ก็ใส่รอบนอก รอบนอกนะ ก็จะห่างจากต้นเนี่ยอย่างเงี้ยประมาณเนี้ย ออกนอกใบมาอีกนะคะ ใบก็ ยอดกำลังแตกใหม่ กำลังปลิใบใหม่ ต้นใหญ่แล้วก็เนี่ยกำลัง แทงยอดใหม่ แทงยอดใหม่นะ ต้นประมาณนี้นะต้นประมาณ2 ปีเนี่ยก็ ถ้าใครเลี้ยงได้ประมาณ2 ปีแล้วเนี่ยต้นก็จะ มีความแข็งแรงมากนะคะแล้วการ แตกยอดแตกใบเขาเนี่ย ดูเหมือนจะแตกง่ายกว่าต้นเล็กๆดูเหมือนจะดูแลง่ายกว่าต้นเล็กๆอาจจะด้วยเพราะว่า เขามีความแข็งแรงเขาก็เลยโตไวแล้วก็ มีความแข็งแรงที่จะ สร้างยอดใหม่ค่ะสร้างความเจริญเติบโตให้กับต้นนะคะ เดี๋ยวเราไปดูต้นต่อไปกันค่ะอันนี้ก็เป็นต้นที่ บอกว่าอยู่ข้างบ้านนะคะตอนนี้ก็กำลัง แตกยอดใหม่เช่นกันนะคะก็ยังไม่ค่อยใหญ่มาก ต้นนี้ก็กำลังเริ่มปริ่มนะคะ เริ่มปริ่มยอด ไม่ค่อยกล้าเดินเข้าไปข้างในนะเพราะว่ากลัวจะ ทำให้รากเขาเสียหายนะคะ อันนี้เป็นของแถมยามว่างนะคะ ของแถมยามว่าง อันนี้ก็เป็นอีกต้นหนึ่งนะคะที่อยู่ข้างต้นมะกรูดนะคะ อันนี้ ต้นนี้ก็ ยอดก็มาสวยเลยค่ะ ยอดมาสวยเลย อันนี้ก็แตกทั้งต้นเลยนะคะ ยอดแตกทั้งต้นเลย ยอดก็ค่อนข้างที่จะ ยาวนะคะยืด ต้นนี้ก็ใบกลางเรียบร้อยแล้วนะคะ ใบก็เต็มต้นเลยตอนนี้ ต้นนิดเดียวเองใบท่วมแล้ว ใบท่วมต้นเลยนะคะเนี่ย ต้นเนี้ยเรื่องรากเขาอันเนี้ย เรื่องรากเขาอันนี้ก็ต้องติดตามดูต่อไปนะคะว่าจะเป็นยังไงนะคะว่าการเจริญเติบโตของเขาจะเป็นยังไงนะคะ ไปดูต้นอายุ2 ปีกันค่ะ นี่เลย ต้นอายุ2 ปีที่สูงเท่าหัวเข่านะคะ ก็ แตกยอดแล้ว นี่ ยอดใหม่ แตกยอด นี่ ก็ แตกยอดหมดเลยนะคะ ก็ติดตามกันดูต่อไปนะคะว่าเขาจะ โตให้ได้ไหม จะเป็นยังไงต่อไปนะคะ ติดตามกันเรื่อยๆค่ะความเจริญเติบโต การเจริญเติบโตของเขานะว่าจะ สู้ได้ไหม อันนี้เราก็ใส่ ขี้ไก่นะคะเนี่ยขี้ไก่แกบ ขี้ไก่แกบ ขี้ไก่แกบนะเราก็จะใส่รอบนอก ตรงบริเวณตรงใกล้ๆต้นนี่คือเราจะไม่ใส่เลยนะคะ อันนี้เป็นขี้วัวเก่านะคะแล้วขี้ไก่แกบนี่จะอยู่ตรงนี้นะคะ ต้นนี้ก็ ใบก็ พอได้ค่ะ ยอดใบ พอได้ค่ะ นี่ ใบก็ใหญ่เนาะ ใบยาวดี เนี่ยค่ะ เทียบ ใบเก่า อันนี้ ใบใหม่ ยาวเลยนะคะ ใบใหม่ใบเก่า เนี่ยค่ะ กำลังสวยเลย ต้นนี้ก็ประมาณนี้นะคะ ไปดูต้นต่อไปกันค่ะ ต้นนี้ที่บอกว่าใบเหลืองนะคะ ก็ยังคงเหลืองอยู่ แต่เหมือนจะเขียวขึ้นกว่าเดิมนิดนึง แต่เขียวขึ้นแบบ ลายๆอ่ะ ไม่ได้ แบบเขียวสนิทแบบนี้นะคะ แตกใบอ่อนมาก็ ไม่สวยเนาะ ต้นนี้ก็ ไม่สวยนะ ก็ไม่รู้ว่าเป็นอะไรนะคะ แต่ก็ไม่เป็นไร เราก็เลี้ยงเขาไปแบบนี้แหละค่ะ เลี้ยงเขาไปแบบนี้เดี๋ยว ยอดใหม่มาก็อาจจะสวยได้ อันนี้ใบเก่า อันนี้ใบใหม่ มันเขียวแบบไม่เขียวเต็มอ่ะ มัน เหลืองๆอ่ะเนาะ ผู้รู้ท่านใดพอจะทราบก็ ช่วยบอกช่วยแนะนำหน่อยนะคะ ว่า อาการอย่างนี้มันเป็นอะไร <laughs> เพราะว่า เราเองก็ไม่รู้นะคะ เราก็ ดูแลไปตามภาษามือใหม่นะคะ อันนี้ก็เป็นต้นที่เคยให้ดูนะคะ ที่ไฟทอปธอร่ากินตามข้อตามต้นนะคะ ก็กินหมดเลยนะคะ ใบที่เขากางมาก็เริ่มเขียวแล้วนะคะ ตอนแรกที่เป็นใบอ่อนนะคะ ครั้งที่แล้ว ตอนนี้ก็เริ่มเขียวแล้วนะคะ ใบเริ่มเยอะแล้วนะคะ ใบเก่าใบใหม่ ก็นะคะ ปล่อยให้เป็นตามธรรมชาติ ตามธรรมชาตินี่หมายถึงว่าเรารู้แค่นี้นะคะ เราทำได้แค่นี้ ใบก็ เยอะแล้วนะคะ น่าจะพอ หาอาหารให้ลำต้นให้กิ่งก้านได้นะคะ นี่ค่ะ ปุ๋ยขี้ไก่ ขี้ไก่แล้วก็ จะใส่แบบรอบนอกเนี่ยค่ะ ข้างในตรงนี้คือเราไม่ได้ใส่นะ อันนี้น่าจะกระเด็นเข้าไปนะ จริงๆเราจะใส่แค่ รอบนอกนี่นะคะ รอบนอกเขานะ พอใบกลางแล้วก็ได้ใบอย่างนี้ เดี๋ยวก็รอให้ใบเขาแข็งแรงนะคะ เขียว เขียวหนาให้เขาแข็งแรงกิ่งก้านให้แข็งแรงค่ะ เขาก็จะ พร้อมที่จะแตกยอดใหม่ให้เราได้ต่อนะคะ เดี๋ยวก็เลี้ยงกันต่อไปนะคะ